สืบเนื่องจากประเด็นที่นาท ภูวนัยอดีตพระเอกดังเสียชีวิตในวัย 79 ปีท่ามกลางคนบันเทิง และแฟนคลับต่างร่วมอาลัยล้นหลาม ล่าสุดลูกสาวตู่จารุศิริเปิดใจเล่าไทม์ไลน์อาการป่วยคุณพ่อบอกว่าคุณพ่อป่วยมาประมาณ 2-3 ปีได้แล้วด้วยโรคหัวใจ แต่เพิ่งมาทราบทีหลังว่าเป็นลิ้นหัวใจรั่วคุณพ่อผ่าตัดลิ้นหัวใจรั่วมาเมื่อประมาณเกือบ 2 เดือนแล้วคุณหมอได้บอกไว้อยู่แล้วว่าหัวใจคุณพ่อเหลือทำงานอยู่แค่ประมาณ 20% ฉะนั้นในการผ่าตัดลิ้นหัวใจก็ 50-50 ตื่นมาเขาอาจจะฟื้นเป็นปกติกับอีกอย่างคือเขาอาจจะไม่ฟื้นนะตอนนั้นเราต้องตัดสินใจกันตัวคุณพ่อจริงๆแกไม่อยากผ่าท่านว่าท่านอายุเยอะแล้วแต่ถ้าไม่ผ่าตัดคุณพ่อจะต้องมีอาการน้ำท่วมปอดไปทุกเดือนอาจจะอยู่ได้ประมาณ 5-6 เดือนทุกคนลงความเห็นว่าพ่อผ่าพ่ออาจจะดีขึ้นดีกว่ามาน้ำท่วมปอดทุกเดือนไปในเวลา 6 เดือนเราก็ทำใจไม่ได้ถ้าจะเป็นอย่างนั้นหลังคุณพ่อผ่าตัดลิ้นหัวใจรั่วไป2 อาทิตย์อาการแกก็ยังดีอยู่จากนั้นแกเริ่มติดเชื้ออาการแกเลยแย่ลงอาการแกก็จะขึ้นขึ้นลงลงจนคุณพ่อไม่สามารถขับของเสียทางปัสสาวะออกมาได้คุณหมอจึงลงความเห็นให้ฟอกไต จึงต้องทำการเปิดแผลที่หน้าท้องฟอกไปแล้วอาการเหมือนจะดีขึ้น1 อาทิตย์ก่อนจะเสียมาตรวจพบเลือดในช่องท้องเกือบครึ่งกระเพาะจากรอยโรคทำให้ไม่สามารถฟอกไตทางหน้าท้องได้แล้วต้องหยุดทำการฟอกไตไม่สามารถฟอกไตได้คุณหมอให้ยาสลบคุณพ่อตลอดเพราะถ้าตื่นขึ้นมาท่านจะทรมานแกจะเจ็บมากท่านก็จะหลับตลอด1 อาทิตย์คุณหมอบอกไม่ควรผ่าตัดแล้วเพราะแกอายุเยอะอาการแกไม่ได้ดีขึ้นมีแต่ทรงกับทรุดแกก็จะหลับตลอดคุณหมอแทบจะทำให้พวกเราหลอนโทรศัพท์ไปเลยตี 1บ้างตี 3บ้าง 1-2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็เตรียมใจเอาไว้บ้างแต่เราไม่อยากคิดจำได้ตอนท้ายสุดที่พ่อมีเสียงคุยแกอยากกินน้ำแข็ง เพราะแกไม่ได้กินอะไรทางปากเลยอันนั้นคือการพูดจากันครั้งสุดท้ายถามพ่ออยากจะกินอะไร ตอนที่เห็นเจอคุณพ่ออะไรอะไรมันค่อยๆลดลงก็เลยบอกเขาว่าแม่กำลังจะมารอแม่ก่อนอย่าเพิ่งไปไหนพอทุกคนมาถึงแม่ก็บอกพ่อทำไมปาฏิหาริย์ไม่มีจริงทำไมพ่อไม่อยู่ต่อหรือพ่อเหนื่อยแล้วถ้าพ่ออยากอยู่พ่อต้องสู้แต่ถ้าพ่อเหนื่อยแล้วไม่เป็นไรนะไม่ต้องห่วงจากนั้นหัวใจความดันคุณพ่อก็ค่อยๆลดลงเรามองหน้าพ่อแกมีอาการชักเกร็งคุณหมอบอกว่าเป็นเพราะยาที่ให้มันถึงขีดสุดแล้วเราเห็นมอนิเตอร์หัวใจเป็นศูนย์ แต่ด้วยพ่อใส่เครื่องช่วยหายใจการหายใจก็เลยยังทำงานอยู่แต่จริงๆคุณพ่อจากไปแล้วตอนนั้นคุณแม่ก็เอาพระที่ท่านใส่ตลอดให้แกกำไว้ในมือคุณหมอก็วัดชีพจรแล้วบอกว่าหัวใจพ่อไม่เต้นแล้วสาเหตุการเสียชีวิตคุณหมอสันนิษฐานว่ามาจากการติดเชื้อแกติดเชื้อทั้งหมด3 ครั้งแกอายุเยอะมากแล้วแกก็สู้ไม่ไหวทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากมันกระทันหันมากๆเราเตรียมทุกอย่างไว้รอพ่อกลับบ้านไม่คิดเลย